สิบหก สิ่งที่น่าเหลือเชื่อแต่เกิดขึ้นบนโลกนี้จริงๆที่จะทำให้คุณต้องทึ่ง บางครั้งก็ฮา โลกของเราล้วนเต็มไปด้วยสิ่งที่น่าทึ่ง ไม่ว่าจะเป็นลักษณะทางธรรมชาติที่มีหลากหลาย พฤติกรรมสัตว์แปลกๆ หรือแม้แต่เรื่องราวน่าเหลือเชื่อแต่เกิดขึ้นจริง มาดูความน่าทึ่งที่บางครั้งก็แอบฮา ทั้งที่เกิดจากความตั้งใจและไม่ตั้งใจของโลกเรากันดีกว่า ก่อนจะไปฟังแอดขอคนละหนึ่งไลค์พอค่ะ ขอบคุณค่ะ จระเข้เผือกที่ดูไม่เหมือนตัวจริงเลยสักนิด เมื่อกระรอกคิดว่านี่คือแหล่งเก็บลูกสนที่ดีที่สุดสำหรับฤดูหนาว มีดตัดเค้กที่มาพร้อมไม้ขีดไฟ อันนี้เจ๋ง เหรียญเพนนีที่ไม่มีตัวเลข ลูกไก่สี่ขาน้องหมาหูยาวเป็นป้ายสั่งหยุดที่หรูหรามาก มีปากกาแบบนี้รับรองไม่มีเบื่อมีคนพบเจ้าสิ่งนี้อยู่ที่ชายหาด ว่าแต่มันเป็นของตัวอะไรกันล่ะเนี่ย เปลือกหอยจิ๋วอาหารทรานส์ฟอร์เมอร์ เมื่อน้องมองหาความอบอุ่นเมื่อน้ำล้างพู่กันระเหยไปเหลือไว้แต่เกล็ดเกลือที่สวยงาม ความพยายามที่จะเติบโตใครไปสร้างโบสถ์ไว้ตรงนั้น มีเรื่องราวแปลกๆอีกมากมายเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ได้ทุกวัน หากมองให้เป็นเรื่องตลกคงมีเสียงหัวเราะเพิ่มขึ้นได้อีกมาก ที่มาไบรท์ไซด์เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ